สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot ค่ะ วันนี้นะคะหมอวาสจะมาดูดวงรายวันรายสัปดาห์ในคลิปเดียวเลย ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 กันยายนจนถึงอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2563 นี้นะคะว่าคนวันเสาร์ทั้งชายและหญิงนะคะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะดวงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจาะดวงขอให้ทักถามกัน แต่ว่านี่เป็นภาพรวมสถานการณ์แบบภาพรวม คุณมีโอกาสที่จะเกิดหรือไม่เกิดตามที่หมอวาสบอกได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะหมอวาสดูคนวันเสาร์ภาพรวมของวันเสาร์แต่หมอวาสไม่ได้เจาะวันเวลาเกิดนะคะ ลัคนาราศีนะคะ ราศีของคุณ อาชีพ การงาน อายุ วัยวุฒิ คุณวุฒิ เพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลาย ฟังไว้เป็นแนวทางพอค่ะ คนวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้ในเรื่องของการงานมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณได้ เจอตั้ง ภาพรวมในสัปดาห์นี้เลย การอึดอัดใจในที่นี้คือเรามาระวังการยืมเงินในที่ทำงานนะคะ การเพื่อนร่วมงานมาขอหยิบยืมเงินอะไรก็ตามแต่อย่าให้ยืมนะคะ เพื่อนร่วมงานนี่ห้ามยืมเด็ดขาดยืมปุ๊บผิดใจปั๊บค่ะนะคะ ทวงกันยังทวงไม่ได้เลยนะคะ เกิดความคลางแคลง เกิดความหงุดหงิดในใจกันทันที มิตรภาพเลือนหายภายในบัดดลเลย ดีไม่ดีไม่จ่ายด้วยซ้ำไปให้เรารอแล้วรอเล่าผ่อนไปรอสิ้นเดือนสิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนอีก เพราะฉะนั้นคุณวันเสาร์คะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมตังค์โดยเฉพาะคนในที่ทำงานเนาะ ภาพรวมนะคะการทำงานการขยับขยายสาขาตอนนี้ดีไหมอย่าเกิน2สาขา หรือถ้าเกินไปแล้วก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะคะ จะมีเรื่องของการเงินทุนเงินจมเกิดขึ้นนะคะ และคุณมีแนวโน้มที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ภาพหรือว่าสีหรือว่าจัดร้านใหม่ๆ ขอให้คุณทำโดยใช้ของที่อยู่ในร้านเวียนดีกว่าอย่าซื้อใหม่นะคะ เอาแค่เวียนเอารียูสสินค้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากรอบรูปอันเก่าทำความสะอาดแล้วเอามาใช้ใหม่อันนี้ดีกว่านะคะ แต่มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน ร้านค้าร้านประกอบการต่างๆ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่น่าจะเป็นเริ่มที่จะคิดจะทำอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่แนะนำว่าให้รียูสไม่ให้ซื้อของใหม่นะคะ ทีนี้ในส่วนของการทำงานแหมดีจังเลยกับคนที่กำลังมองหางานอยู่ แต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานสายบัญชี สายเกี่ยวกับตัวเลขการคำนวณ เขาเรียกว่าคำนวณทุกอย่าง คำนวณความเสี่ยง ในหน้าขายประกันหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเลข สัปดาห์นี้คนที่สมัครงานไว้นะคะ บางดวงชะตาคนวันเสาร์มีเกณฑ์ได้งานค่ะ ดีใจด้วยเนาะ มีเกณฑ์ได้งานคุณค่อนข้างโดดเด่น และมีศักยภาพที่ดี แต่อย่างที่บอกค่ะ เขาเอาคนที่จบใหม่ ที่เงินฐานเงินเดือนไม่สูง ประสบการณ์น้อย เอามาสอนงาน อันนี้น่าจะได้งานเยอะหน่อยในของคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้าสัปดาห์นี้มีเรื่องเรียกให้ไปสัมภาษณ์ ขอให้คุณตอบโจทย์ดีๆ โชว์ความสามารถของคุณดีๆ รับรองได้งานในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเป็น The Tutor นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ ร้านขายเสื้อผ้า ระดับกูตูนะคะ เจ้าของวงการ ผู้กำกับหนังนะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจแบรนด์ความสวยความงามเจ้าของธุรกิจสถาบันการศึกษาเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขายเสื้อผ้า เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่มันเป็นเสื้อผ้าแบบยูนิฟอร์มรับตัดเจ้าของโรงงานตัดผ้ายูนิฟอร์มอันเนี้ยพวกนี้จะบูมในสัปดาห์นี้นะคะคือจะมีรายจ่ายและรายรับเข้ามาในสัปดาห์นี้แต่อย่างที่บอกค่ะรายรับเข้ามาก็ยังไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่จะต้องจ่ายไปดังนั้นวางแผนการงานดีๆจัดสร้างโปรโมชั่นดีๆมีโอกาสเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คนวันเสาร์ที่อยู่สายวงการบันเทิงจะเปี้ยงป้างเกิดขึ้นจะมีน้องใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงและสร้างชื่อในสัปดาห์นี้หรือเจอเจ๊ดันให้ดันเพื่อที่ให้เราได้รับผลงานดีๆถ้าเป็นคุณเป็นคนวันเสาร์ถือว่าสัปดาห์นี้ เป็นโอกาสทองของคุณเลยทีเดียวมีทั้งโชคลาภมีทั้งเดอะสตาร์และมีทั้งเหรียญใหญ่เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ นะคะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขเด็ดนะคะซื้อได้เลยมีสิทธิ์ลุ้นนะคะเลขที่บ้านหนึ่งในเลขที่บ้านก็น่าซื้อนะคะหรือว่าเนี่ยเลขที่บ้านเนี่ยสวยงามมากเลยหรือว่าเลขที่โฉนดที่ดินอะไรแบบนี้ค่ะน่าจะเอาเป็นเลขที่ใกล้ตัวนะคะน่าจะซื้อ น่าจะมีโอกาสถูกนะคะแต่ว่าอยู่ที่บุญกุศลแต่ละดวงชะตาไม่เหมือนกันนะคะงานในสัปดาห์นี้เป็นงานเยอะค่ะงานเยอะงานแย่งานยุ่งแต่ถามว่า ใช้ได้ไหมแล้วเสร็จไหมถือว่าแล้วเสร็จค่ะอะไรที่มันไม่ค่อยคืออะไรที่มันยุ่งๆในสัปดาห์นี้พอปลายสัปดาห์เนี่ยมันก็จัดการแล้วเสร็จแต่มันไม่สมบูรณ์แบบแต่มันดีที่สุดแล้วก็ถือว่าใช้ได้ถึงขั้นกับดึกทำ OT นอนน้อยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องของสุขภาพไมเกรนการปวดหัวปวดกล้ามเนื้อช่วงขาหรือว่าการเดินเยอะอันนี้ต้องระมัดระวังช่วงขาเป็นสำคัญหัวเข่าข้อต่อนะคะตรงเอวสะบักอะไรพวกนี้อาจจะปวดเมื่อยได้คนที่นั่งนานๆมีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมโรคเก่ากำเริบได้ต้องระมัดระวังนะคะสัปดาห์นี้นะคะมีผลงานอะไร present ได้เลยนายที่ให้ผลงานคุณเขาอยู่ดีๆก็เร่งวันเร่งคืนอยากเอาเดี๋ยวนั้นอยากเอาเดี๋ยวนี้ทำให้คุณมีงานเยอะมากขึ้นนะคะในสัปดาห์นี้พอมาดูสถานการณ์ภาพรวมในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคนวันเสาร์นะคะถือว่า ใช้ได้ค่ะรอคนเงินเดือนก็รอเงินเดือนออกเนาะเด็กจบใหม่ก็มีโอกาสได้งานนะคะคนวันเสาร์ถือว่าดีเลยนะคะและพวกทำงาน organizer ถือว่าใช้ได้ในสัปดาห์นี้นะคะคนวันเสาร์ใช้ได้นะสัปดาห์นี้ภาพรวมถือว่าใช้ได้ในเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะแต่ความรู้สึกนึกคิดเป็นคนช่างคิดมากเป็นคนที่ไม่พอไม่คุยกับใครก็จะไม่คุยเลยเป็นคนที่ สัปดาห์นี้คนวันเสาร์มีเกณฑ์ถ้าเป็นความรักถ้าเป็นคู่รักนะมีเกณฑ์ที่จะเจอรักสามเศร้ามีเกณฑ์ความรักจบลงนะคะในเรื่องของความรักไม่ดีเท่าไหร่มีโอกาสพบเจอความรักที่มีคนมาแทรกกลางนะคะจนทำให้เราสองคนมีปัญหากันแต่ถึงขั้นเลิกกันไหมยังคงคาราคาซังค่ะไม่น่าจะเลิกนะในส่วนของภาพรวมคู่หนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมไม่มีเกณฑ์พบรักค่ะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะแต่คุณยังคงหวงความโสดไว้อยู่ดีคุณก็ไม่ได้อยากมีใครนะ ภาพรวมของสามีภรรยาทั้งที่จดทะเบียนและไม่จดทะเบียนนะคะ มันคือความรักความสัมพันธ์ยิ่งมีลูกด้วยแล้ว ลูกที่เกิดกับคุณในสัปดาห์นี้หรือว่ามีปฏิสนธิในสัปดาห์นี้เป็นเด็กดีเด็กน่ารัก เด็กที่สามารถหาเป็นเด็กที่ฉลาดในเรื่องของตัวเลขมีไหวพริบปฏิภาณถือว่าใช้ได้คนวันเสาร์ถ้ามีลูกในสัปดาห์นี้คือ ซาวสัปดาห์นี้หรือว่าอยู่ดีๆเฮ้ยตรวจเช็ค เฮ้ยวันนี้เราท้องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวมาทั้งโชคมาทั้งเป็นเด็กดีแล้วมาทั้งเดอะสตาร์บุญนำส่งมาเลยนะคะแล้วก็อนาคตก็ดีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคนวันเสาร์จะเสียเงินกับอะไรคนวันเสาร์จะเสียเงินกับสินค้าแบรนด์เนม จะแบรนด์ถูกแบรนด์แพงไม่รู้แต่มีราคา จะเสียเงินตรงนี้นะคะ อันนี้คือภาพรวมของคนวันเสาร์นะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมของ คนวันเสาร์ที่ ในเรื่องของการทำบุญบ้างเนาะการทำบุญที่ส่งชงดวงหรือว่าทำให้ดวงของคนวันเสาร์นะมีแต่ดีขึ้นหรือว่าปัดเป่าเคราะห์ร้ายต่างๆนะคะเป็นการเสริมสิริมงคลเป็นการเสริมดวงนะคะบอกได้เลยว่าคนวันเสาร์ควรจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้องหมาน้องหมาน้องแมวพวกหมาจรหรือว่าเป็นหมาที่เจ็บป่วย พวกตามหมาเจ็บหมาป่วยแล้วเราแบบว่า ช่วยเหลือหยุกยาอะไรบ้างสมทบทุนพวกหมาเจ็บหมาป่วยหมาพิการหมาประสบอุบัติเหตุสุนัขอะไรเหล่านี้ค่ะช่วยได้ขอให้ช่วยนะคะหรือว่าเจอหมาจรหรือเจอหมาที่มันดูอดโซดูอะไรอย่างเงี้ย หมูสักไม้นึงเนี่ยควรจะทำนะคะคุณต้องทำกับสัตว์ที่เจอวิบากกรรมหนักๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะแคล้วคลาดมันจะส่งผลให้คุณแคล้วคลาดในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะถือว่าใช้ได้เลยทีนี้เรามาดูว่าอาชีพอย่างที่หมอวาดบอกไปก็โดดเด่นหลายอาชีพเนาะซื้อลอตเตอรี่ก็มีลุ้นนะคะอย่างที่บอกค่ะคนบางคนมีโชคมีลาภก็จริงอยู่มันก็มีแล้วแต่ว่าโชคลาภจะเข้ามาช่องทางไหนลาภปากได้อาหารการกินฟุกๆลาภจากลูกหนี้อยู่ดีลูกหนี้ทยอยส่งเงินมาก็มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะมันมีโชคมีลาภในสัปดาห์นี้ไพ่ไม่ได้แย่นะคะไพ่ไม่ได้แย่และมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆการลงทุนเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการเรียนรู้ของตัวเองก็มีโอกาสเกิดขึ้นการซื้อเสื้อผ้าหน้าผมซื้อของแบรนด์เนมก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ด้วยเช่นกันแม่อะไรอะไรก็ถือว่าใช้ได้ยกเว้นความรักเท่านั้นเองอาจจะมีปัญหาได้ค่ะนะคะ สามีภรรยาระวัง ถ้าจะมีปัญหากันก็คงจะเป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะแต่ถ้ามีลูกนี่ลูกดีมากเลยสัปดาห์นี้นะคะถ้าปฏิสนธิแล้วหรือว่าวันนี้สัปดาห์นี้ไปตรวจแล้วเจอว่าตัวเองตั้งท้องจะตั้งท้องมาเดือนไหนแต่เพิ่งรู้ว่าเดือนนี้ตัวเองตั้งท้องถือว่าใช้ได้เลยค่ะถือว่าเด็กมีบุญค่ะ เด็กนำพาโชคลาภเด็กมหาเขาเรียกว่าเด็กมีบุญดีมาเกิดเลยอะค่ะอ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์ทั้งชายและหญิงหมอว่าไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยหมอว่าจะทำคลิปรายวันรายสัปดาห์แบบนี้เป็นภาพรวมแบบนี้เรื่อยๆถ้าท่านใดสนใจวิธีการทำบุญที่ตรงดวงทำให้ดวงของเราเนี่ยเสริมดีขึ้นไม่ได้ต้องมากมาย5 บาท10 บาทแต่ว่าต้องทำให้มันถูกกับดวงเราจริงๆอะนะคะแต่ละวันของเกิดวันเกิดของเราเนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะทวีคูณมันก็ดีการทำบุญทุกอย่างดีหมดแต่ถ้ามันตรงดวงที่สุดมันก็จะดีที่สุดสำหรับเราค่ะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะสวัสดีค่ะ